เฮ้ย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 เออทุกคนเดี๋ยวนะทุกคนเห็นบ่สูตรพี่ทุกคนอ่าใบเงินทุกคน เป็นสูตรที่เป็นโคตรดีเลยทุกคนมาใบหนึ่งนะทุกคนมาโอเค อุ้ยโอ้เกือบว่ะทุกคน เกือบว่ะเกือบว่ะวันที่สองทุกคนต่อกันเลยไหม ซุ่มแบบสบายๆเนาะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเฮ้ยมันคือออกง่ายเลยวะเดี๋ยวซ้อมใหม่ทุกคนโอ้โหโคตรดีเลยทุกคนอ่า เฮ้ยเฮ้ยคือคือได้คือทุกคนคืออยู่ได้ โอ้เกือบทุกคนโอ้เกือบว่ะทุกคนเกือบว่ะ มา ต่ออีกทุกคน แต่ละใบทุกคน มาทุกคน เฮ้ยรอบนี้ตรงมาแล้วตรงมาแล้ว เรียบร้อยทุกคนโอ้โหทุกคนออกโหดง่ายวะโอ้เป็นสูตรที่โคตรดีเลยคนโอ้โหสามใบง่ายๆทุกคนเป็นสิบห้าใบเนาะ โคตรคุ้มเลยเนาะไอพี่กับเบิร์ดไปสิบห้าใบเนาะนี่เลยเบิ้งทุกคนเบิ้งเศษ อ่าเปิดตั้งข้างเนาะอัพไปสิบห้าใบกดหับเลยทุกคนอ่า แหละทุกคนสิบห้าใบเนาะ โอ้โหสีม่วงในกา อัตรายิงเอ้ย damage สอง reload หนึ่ง ชิ้นนี้กับอัตรายิงแต่ว่าสีทองเขาเป็น magazine หนึ่งจอกเกาะทุกคนเนาะอ่าก็เอาตัวนี้เลยทุกคน แหลกกันเลยมา โอ้โหทุกคนเรียบร้อยทุกคนได้แล้วทุกคนโอ้โหโคตรออกง่ายทุกคน นี่โคตรแจ่มทุกคน เรียบร้อยสีทองอย่างแจ่มเลยทุกคน ก่อนจะเบิ่งคลิปนี้พี่กามีเว็บเติมเกมดีๆมาแนะนำทุกคนเนาะเป็นเว็บ codashop ทุกคน เติมง่ายสะดวกว่องไวทันใจปลอดภัยเชื่อถือได้เป็นเว็บที่ดีทุกคนเนาะมีเกมหลากหลายให้เจ้าเลือกเติมบ่ว่าจะเป็น Free Fire Mobile Legends อาร์ โอ วี หรือกับ พี ยู บี จี Mobile นะทุกคนเนาะลิงก์กล่องโอนีเดอร์ทุกคนสามารถเติมได้แล้วผ่านบัตรละเก่าวันนี้บัตรละหาเด้อทุกคนเด้อกดเข้าไปเติมกันได้เด้อ ฮัลโหลสวัสดีอเมริกาอยู่กับซ่อง PP GAME เด้อสบายดีทุกคนเด้อมาทุกคนวันนี้พี่กาจะมาสุ่ม skin ปืนมาใหม่ทุกคนเป็น skin ปืนนี่เด้อทุกคน เป็น skin ปืนอ่า skin ปืนคู่คนก็คือในเลกี้เราโยทุกคนเนาะแล้วก็มีสาม skin ทุกคนนี่เลยมีอ่าสีทองสีม่วงแล้วก็สี ฟ้าปนทองอ่อนๆแล้วก็สีขาวปนทองคนเนาะอ่าแล้วก็มีเฮาก็สามารถสองพินเขียวแหลกอันหนึ่งเนาะทุกคนแต่ก็ โตสีทองล่าสุดเนี่ยก็คือสามพินเขียวกับเจ็ดลูกแก้วคนเนาะเดี๋ยวไอพี่จะมาลองสุ่มให้น้องเบิ่งว่าจะเกลือแล้วว่าจะโศกดีเนาะอ่าทุกคนตัวเป็น skin ปืนที่โคตรเท่เลยแบบสีทองทุกคน กับสุดเทวดาทุกคนโคตรแจ่มเลยทุกคน อ่าตอนนี้ไอพี่กามีอยู่การ์ดสุ่มปืนอยู่สี่สิบสี่ใบคนเนาะก็เป็นเงินกาหลายเติบคนเนาะอ่าเดี๋ยววันนี้พี่กาจะมาลองสุ่มให้น้องเบิ่งว่า จะเกลือแล้วว่าจะโศกดีเนาะสำหรับสี่สิบสี่ใบเนาะซึ่งไอพี่กาว่าไม่เงินเติมเนาะนี่ก็จุกแห้งเนาะนี่ก็เบิร์ดทมีเนาะเดี๋ยวจะมาลองสุ่มกันเลยทุกคนเนาะ ไอพี่กาจะสุ่มเทระใบคนเนาะอ่าลองสุ่มกันเลยทุกคน มาเพิ่มการรักษาเนาะ หนึ่งสองสามทุกคน ตอนสาวๆทุกคนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหทุกคนคือมันสีได้วะฮัลโหล โอ้แบบ ดีใจเว้ยแบบคือมันสีออกไงมาเราลองกันทุกคน มาสำหรับซุ่มแบบคนจนทุกคนเนาะ บ่ต้อง โอ้ลูกแก้วแล้วเออลูกแก้วทุกคนโอ้ถือว่าดีทุกคนเนาะ ถือว่าดีเลยทุกคนเริ่มต้นดีๆเนาะซุ่มทระบายกันเลยทุกคนไปต่อกันเลย ซุ่มหลายบาทบ่ไหวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอบนี้ โอ้ทุกคนประมาณวะประมาณ ประมาณเท่ากับทุกคนเดี๋ยวเราจะสุ่มอีกต่อไหมทุกคน ระบายทุกคนบ่ผ่าเนาะแต่ว่าเราบ่ได้มีเงินในการสุ่มเนาะ โอ้ยเกือบว่าทุกคน ต่ออีกต่ออีกทุกคน มา สุ่มแบบคนจนเลยทุกคนเนาะคน เอ้ยตรงมาแล้ว โอ้ยเกือบว่าทุกคน โอ้ยกันใจเว้ยทางนี้เว้ยมาเอาอีกทุกคน เฮ้ยรอบนี้ตรงมาแล้วมาแล้ว โอ้ยว่ะหยุดอีกแล้วทุกคน เกือบเนาะไม่ได้เกือบเว้ยซึ่งพี่กะ โอ้บอกไก่เขาเนาะบอกไก่เขาจะสลับนี่ทุกคนเนาะมาสลับมาสุ่มนี่บาทหนึ่งคนเนาะ อ่า เขาจะกลับไปขึ้นทุกคนแล้วก็มาสุ่มต่อทุกคน ต่อเลยสุ่มแบบคนจนทุกคน เฮ้ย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 เออทุกคนได้แล้วทุกคนเห็นบ่สูตรพี่ทุกคนอ่าใบยังไงทุกคน เป็นสูตรที่เป็นโคดดีเลยทุกคนมาใบหนึ่งนะทุกคนมาโอเค แล้วเขาก็จะออกต่อทุกคนอ่าออกมานี่ก่อนบาทหนึ่งแล้วก็มาเข่าใหม่ทุกคน อ่าแล้วก็มาสุ่มอีกบาทหนึ่งเนาะ ปึ๊บสุ่มนี่ทุกคน อ่าเป็นสูตรเนาะสูตรหมัวเนาะสูตรหมัวเลยทุกคนอ่าแล้วจะมาสุ่มต่อกันเลยทุกคน อ่าพี่ก็จะกดทระบายให้กันเนาะถึงกับพี่ก็ได้ใบหนึ่งเนาะบ่ผ่าทุกคนเขาบ่ผ่าเนาะ บ่ผ่าทุกคนเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยโอ้เกือบว่ะทุกคน เกือบว่าเกือบว่าวันที่สองทุกคนต่อกันเลยไหม สุ่มแบบสบายๆเนาะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเฮ้ยมันคือออกง่ายเลยวะเดี๋ยวซ้อมใหม่ทุกคนโอ้โหโคตรดีเลยทุกคนอ่า เป็นสูตรทุกคนเนาะสูตรไฟสูตรมันเนาะอันนี้คือซ้อมใหม่ทุกคน อ่าออกใหม่ทุกคนออกใหม่เลยครับมาเข่าใหม่เนาะเป็นสูตรที่การซุปปืนในพี่เองเนาะคิดกดเองเนาะแล้วก็มาส่งอีกบาทเองเนาะอ่าทุกคน สูตรไฟสูตรมันเนาะ เอ้ยแต่มันโคตรดีเว้ยมันได้ซองใหม่เลยเว้ยมันก็ออกได้ออกง่ายทุกคนมา ต่อกันเลยเนาะ ไปที่สามเนาะทุกคนซึ่งพี่กับเบิร์ดไปสิบเอ็ดใบนะทุกคนเนาะ ลูกแก้วโอ้ยเกือบมาทุกคนมาต่อกันเลยเบิร์ดสิบสองใบทุกคนมา ขอละ หยุด โอ้ยเกือบทุกคนต่อกันเลยทุกคน ต่อกันเลย มา ต่อเลยทุกคน มาทุกคนใบที่สิบสามเฮ้ยคือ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 อยู่โอ้ยเกือบไปทุกคนเกือบไปวะ เกือบไปเกือบไปทุกคนต่ออีกใบนึงทุกคน เฮาบ่ฝ่าแล้วเนาะเพราะว่าเฮาสุ่มแบบใจเย็นเลย อ่ะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยคือคือได้คือทุกคนคืออยู่ได้ โอ้เกือบทุกคนโอ้เกือบว่ะทุกคนเกือบว่ะ มา ต่ออีกทุกคน แต่ละใบทุกคน มาทุกคน เฮ้ยรอบนี้ตรงมาแล้วตรงมาแล้ว เรียบร้อยทุกคนโอ้โหทุกคนออกโหดง่ายวะโอ้เป็นสูตรที่โคตรดีเลยคนโอ้โหสามใบง่ายๆทุกคนฟรีสิบห้าใบเนาะ โคตรคุ้มเลยเนาะไอพี่กับเบิร์ดไปสิบห้าใบเนาะนี่เลยเบิ่งทุกคนเบิ่งเศษ อ่าเปิดตั้งข้างเนาะอัพไปสิบห้าใบกดหับเลยทุกคนอ่า แหละทุกคนสิบห้าใบเนาะ โอ้โหสีม่วงในกา อัตรายิงเอ้ย damage สอง reload หนึ่ง ชิ้นนี้กับอัตรายิงแต่ว่าสีทองเขาเป็น magazine หนึ่งจอกเกาะนะคนเนาะอ่าก็เอาตัวนี้เลยทุกคน แหลกกันเลยมา โอ้โหทุกคนเรียบร้อยทุกคนได้แล้วทุกคนโอ้โหโคตรออกง่ายทุกคน นี่โคตรแจ่มทุกคน เรียบร้อยสีทองอย่างแจ่มเลยทุกคน โอ้โห ออกง่ายเกินมันเป็นสูตรเนาะสูตรไรสูตรมันทุกคนเนาะทุกคนก็ต้องไปสุ่มเบิ่งเนาะไอพี่กระไดเนาะ อ่าใส่ทันทีทุกคนอ่าโคตรเท่เลย นี่กาเป็นสูตรเนาะทุกคนสูตรพัสมันเนาะพี่กาเบิร์ดไปกะสิบห้าใบเนาะสิบห้าใบก็ได้เลยอันหนึ่งนะทุกคน อ่า เลยซึ่งไอพี่อันนี้กา damage สองอยากได้เว้ย อยากได้เนาะทุกคนอ่า แต่ว่ากระยามทุกคนไอพี่เอากระบอกเดียวพอแหละ อ่ากะบ่ได้อหยังไรเนาะพี่กระบอกเดียวพอเลยอ่ะ เดี๋ยวพี่เอาเบิ่งเลยทุกคนอาวุธปืนเฮาทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาลองสวมใส่เบิ่งเนาะทุกคน นี่ทุกคนโคตรเท่เลยเนาะอ่าทุกคนเป็นปืนที่โคตรเท่เลยนี่ทุกคนเห็นบ่ อ่าซึ่งไอพี่ก็ได้ไปในราคาสิบห้าใบนะก็โคตรคุ้มเลยก็คือราคา อ่าพี่มาซื้อหันขายของหมื่นการาคากาอยู่ประมาณสามร้อยประเภทเนาะถือว่าเป็นราคาที่โคตรคุ้มโคตรดีเลยทุกคนเนาะ อ่าบางวันเนาะก็ลองมาซุ่มเบิ่งเนาะถ้าโชคดีก็ได้เนาะทุกคน อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยหลายเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายไปลาทุกคน